สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้จะทำแกงกะหรี่สไตล์ฝรั่งจ้ะ แกงกะหรี่อันนี้มีสะโพกไก่แล้วก็มีน่องไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำก่อนอื่นเรามาทำเครื่องกันก่อน มาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ กระเทียมสับโอเคกระเทียมสับ กระเทียมสับก่อนนะคะ เรามีกระเทียมสับเรามีหอมใหญ่นะคะ เรามีพริก ใส่พริกหวานวันนี้มีพริกขี้ฟ้านะคะที่บ้านก็เลยใส่พริกขี้ฟ้าจ้ะ ถ้าใครมีพริกหวานก็สามารถใส่พริกหวานได้นะคะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ เราจะใส่ผงกะหรี่ ใส่ผงกะหรี่นะคะ แกงกะหรี่ก็ไม่พ้นผงกะหรี่นะคะ หอมใหญ่ใส่หอมใหญ่ไปหนึ่งหัว หอมใหญ่หั่นหอมใหญ่ก่อนนะคะ ดูตามขั้นตอนเลยจ้า ง่ายๆนะคะ หอมใหญ่ หอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะ ไก่ของเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่ หั่นหอมใหญ่ก่อน ใส่มันฝรั่งเราจะใส่มันฝรั่งนะคะ วันนี้ไม่มีแครอทจ้ะไม่ได้ใส่แครอทนะคะ ใส่แค่มันฝรั่ง มีแครอทก็ใส่แครอทได้นะคะ แครอทรู้สึกว่าจะมีอยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่จ้ะแครอทมีอยู่นิดนึงก็ใส่แครอทด้วยนะคะ แครอทเหลือจากที่ทำกับข้าวก็ใส่แครอทเข้าไปด้วย เดี๋ยวหั่นมันฝรั่งก่อนอันนี้มันฝรั่งปอกเปลือกแล้วนะคะ หั่นไปเลยมันฝรั่ง หั่นชิ้นประมาณนี้แหละชิ้นใหญ่ประมาณนี้นะคะ พอดีที่บ้านมีเครื่องครบ ไก่ก็มีครบเครื่องเลยนะก็เลย มาทำ พอดีที่บ้านซื้อมันฝรั่งไว้ เป็นอาทิตย์ละ ยังไม่ได้ทำกับข้าวก็มีเครื่องครบ ก็เลยจะมาทำแกงกะหรี่ไก่สไตล์ฝรั่งนะคะ สูตรนี้เครื่องก็จะเยอะหน่อยนะคะเครื่องนะคะ เรามีแครอทแล้วก็ใส่แครอทเข้าไปด้วย ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีไม่ใส่ไม่เป็นไรจ้ะ โอเคเราจะมาหั่นแครอทนะคะ มีก็ใส่ไม่มีก็แล้ว มีก็เลยใส่ ใส่ไปด้วย โอเค ตามด้วยพริกชี้ฟ้ามีพริกหวานใส่พริกหวานได้นะคะ พอดีวันนี้ที่บ้านไม่มีพริกหวานจ้ะ มีแต่พริกชี้ฟ้าก็เลยใส่พริกชี้ฟ้าแทน เอาเม็ดออกก่อนนะคะ หั่นชิ้นแบบนี้เลยนะคะเฉลียงเฉลียง แบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องต่างๆเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ฝรั่ง เราจะใส่เนย cream of onion นะคะครีมหอมใหญ่ ใบกะวาน พาสลีย์ ซุปไก่ ผง cream powder coconut cream powder นะคะ หรือว่า ผงมะพร้าว ผงมะพร้าวนะคะเราจะมาใส่โอเคทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวเรามาทำไก่ก่อนลืมหั่นไก่จ้า เดี๋ยวมาหั่นไก่ก่อนนะคะ เราจะน่องไก่เนี่ยเราจะไม่หั่นนะคะเราจะบั้งเอา เราจะใส่ทั้งน่องนี่เลย นะคะ เราจะบั้งเอาแค่นั้นเอง <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทอดไก่ก่อน ทอดไก่แล้วก็ ทอดไม่สุกนะ ทอดพอออกเหลืองๆแล้วก็เราก็จะตักขึ้นมาก่อนพักไว้ก่อนนะคะอันนี้ใส่สองอย่างพอดี ที่บ้านมีสะโพกไก่เหลืออยู่ที่ทำกับข้าวก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะสะโพกไก่นะคะ เอาชิ้นใหญ่หน่อย ชิ้นประมาณนี้ชิ้นใหญ่หน่อย นะคะ ประมาณนี้แหละทุกอย่างพร้อม เริ่มกันได้เลยจ้า โอเคนะคะ เรามีผงกะหรี่นะคะใส่ผงกะหรี่ลงไป มาจ้ะเราจะมาทอดไก่ก่อนนะคะ ไม่ต้องทอดให้สุกทอดแค่พอเหลืองก็พอนะคะ เราจะใส่ น้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะกอกจ้ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ น้ำมันพอประมาณ ประมาณนี้แหละโอเคแล้ว ไม่ต้องรอกระทะร้อนนะคะเพราะว่าเราใส่น้ำมันมะกอกเนี่ยไม่ต้องรอให้กระทะร้อนเราใส่ ไก่ลงไปเลยนะคะ ทอดจนกว่าจะเหลือง แล้วก็พลิกดูด้วยนะคะ ส่วนสะโพกไก่เราจะทอดด้านหนังก่อน หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ โอเคทอดไปเรื่อยๆจ้า หลังจากทอดเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาก่อนนะคะ ตักขึ้นมาก่อนจ้า น้ำมันเราก็ใช้ได้นะคะน้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า เราก็เอาน้ำมันที่อันเก่านี้แหละใส่หอมใหญ่เข้าไป ผัดหอมใหญ่ก่อนนะคะ ใส่กระเทียม ผัดซะก่อน ไฟไม่แรงมากนะคะ จากนั้นเราจะใส่ผักลงไป ผักลงไปนะคะ ผัดซะก่อน ผัดซะก่อนนะคะ เราใส่แค่นี้พอผัก จากนั้นเราใส่เนยลงไปนะคะใส่เนยลงไปโอเค ใส่เนย1ก้อนลงไปนะคะ ให้เนยละลายก่อน จากนั้นเราก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ ใส่ผงกะหรี่ไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ จะได้มีสีสันนะคะ ใส่สัก2ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะใส่ซุปไก่ลงไปจ้ะ ใส่ซุปไก่ลงไปนะคะ เราจะต้มผักให้สุกก่อนนะคะ เติมน้ำเข้าไปได้นิดหน่อยจ้ะ เติมน้ำเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะ เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย โอเคเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะ มาจ้าผักของเราเริ่มสุกแล้วนะคะเราจะใส่ซอสตัวนี้ลงไป ซอสครีม ใส่ซอสครีมลงไปจ้า ซอสครีมหอมใหญ่นะคะ เราจะใส่ลงไป ตามด้วยผงมะพร้าว ผงมะพร้าวเนี่ยเราใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะคะเราใส่ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปจ้า เราจะใส่แค่ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้พอ เคี่ยวต่อไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ไก่ เคี่ยวให้ทุกอย่างละลายก่อน จากนั้นเราก็ใส่ใบกระวานลงไปนะคะ ใบกระวานเหลืออยู่แค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้นะคะใบเล็กๆนะคะ รอให้ละลายก่อนนะคะ เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวต่อไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ไก่ มาจ้ะทุกอย่างละลายหมดแล้วนะคะ เราจะใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่นะคะ ตอนนี้เราใส่ไก่ลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะเปื่อยนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ ตะกี้ชิมดูแล้ว ขาดเกลือไปนิดนึงใส่เกลือโรยไปหน่อยนะคะ เกลือโรยไปหน่อยนะคะ อันนิดนึงขาดเกลือนิดเดียว แล้วก็ใส่ผง พาสลีย์ลงไปนะคะ ใส่ผงพาสลีย์ลงไปจ้ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เคี่ยวจนกว่าไก่จะเปื่อยดีนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่วงสุดท้ายกันจ้ะ สามารถใส่น้ำตาลเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลใส่ได้จ้ะใส่ได้นะคะสัก2ช้อน สัก2ช้อนชานะคะประมาณนี้นะคะ ใส่พริกไทยดำไปนิดนึง เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ จนกว่าจะเปื่อย มาจ้า สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว จะทำไว้กินเย็นนี้นะคะ อาหารเย็นนี้จ้ะ เป็นอาหารเย็นนะคะ ไก่ของเราก็สุกพอดีแล้วนะคะ โอเค แล้วจะมาตักให้ดูจ้ะ ตักให้ดูนะคะ มันฝรั่งของเราก็เปื่อยได้ที่เลยนะคะ โอเคจ้า กับข้าวอาหารมื้อเย็นนี่จ้ะ กินกับข้าว มันจะครีมมี่มากเลยนะคะ อร่อยมากเลยจ้า กับข้าวเย็นนี้จ้ะ วันนี้นำเสนอแกงกะหรี่สไตล์ฝรั่งนะคะ ง่ายๆจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ